ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานเทศกาล ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 เดือนมิถุนายน ก็จะยาวไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับเหลือเพียงอีกแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับสำหรับในงานนะครับก็จะมี สินค้าผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปนะครับนอกจากที่จะมีทุเรียนจำหน่ายแล้วก็จะมีสินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับหรือสินค้าอื่นๆนะครับเสื้อผ้าแพรพันผ้าทอเบญจสีของดีศรีสะเกษนะครับก็จะมีอยู่ภายในงานก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวมาชมกันนะครับที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือครุน้อยนะครับใช้เป็นเครื่องประดับนะครับของอำเภอขุขันธ์นะครับนอกจากที่จะมีทุเรียนแล้วก็มีผลไม้ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมังคุด หรือผลไม้อื่นๆนะครับมีมากมายหลากหลายทีเดียวนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณผู้ชมนะครับตลอดจนพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเลือกซื้อหานะครับเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้นะครับที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็เหนือสิ่งอื่นใดครับท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับหรือว่าอยู่ไกลนะครับสามารถที่จะฝากซื้อได้นะครับหากมีญาติพี่น้องนะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือมีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับเป็นทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับเป็นเกรดพรีเมียมโดยนะครับพี่ๆที่ทำการไปรษณีย์ศรีสะเกษนะครับก็จะมารอรับบริการนะครับให้บริการภายในงานเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านมาซื้อนะครับก็จะสามารถที่จะ ฝากส่งนะครับหรือจัดส่งไปได้เลยนะครับโดยนะครับที่ทำการไปรษณีย์โดยบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับคิดเป็นราคาเหมาจ่ายเลยนะครับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับทุกพื้นที่ทั่วไทยครับในราคากล่องละ95 บาทนะครับในราคากล่องละ95 บาทก็ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มานะครับก็เหลือเวลาอีก3วันครับมาเที่ยวมาชมมาช็อปนะครับมาชิมลิ้มทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับหวานนุ่มละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุนนะครับซึ่งเป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อของชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ